สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ในช่วง ทิดบ้วนบอกกล่าวท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับเรากำลังบอกกล่าวกันเรื่องของชวนชม ชวนชมในบ้านเรานั้นสามารถที่จะปลูกเป็นไม้ที่ ชื่นชมหรือจะปลูกเป็นการค้ากันเลยก็ยังได้นะฮะตามหลักที่ผมได้บอกกล่าวไปแล้ว ชวนชมในยุคแรกๆนั้นที่ไม่ได้เป็นที่นิยมเพราะอะไรครับเพราะชวนชมนั้นมีสีเดียว คือเป็นสีชมพูพื้นๆนะแต่ก็มีการซื้อขายกัน แต่ว่าต่อมาเริ่มมีคนนำพันธุ์ชวนชมมาจากประเทศฮอลแลนด์ และชวนชมก็เริ่มมีหลากสีสันพูดง่ายๆว่าดอกมีหลากหลายสีมากขึ้น จึงเริ่มมีผู้คนนิยมปลูกชวนชมกัน มากขึ้นดอกที่ว่านั้นก็เป็นยุคแรกๆของการปลูกก็คือว่า บางดอกนั้นสีพื้นสีเดียวเลยแต่ว่าบางดอกก็มีสีสลับนะเป็นด่างเป็นดวงลักษณะของกลีบดอกทรงดอกมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเขามีความสามารถถึงขนาดว่า บังคับให้ชวนชมเนี่ยออกดอกพลึบออกมานะพร้อมๆกันเลยโดยเทคนิคการตัดแต่งแล้วก็การบังคับดอกเนี่ยนะครับก็ทำได้หมดแล้วครับเดี๋ยวนี้ นั่นก็เป็นความนิยมในช่วงหนึ่ง แต่เพื่อมีความหลากหลายในยุคหลังๆก็มีการ ชื่นชมรากของชวนชม นะฮะโดยการที่เลี้ยงรากให้สวยงามมีการจัดระบบรากนะมีการจัดระบบรูปทรงให้เป็นไปตามลักษณะโดยการเอาลวดมาดามมาพันอะไรก็ แล้วแต่ นะครับบางคนก็ทำเป็นทรงว่าอยากต้องการให้รากมันโยงโยงเขาก็เอากระถางมาลองไว้ก่อนแล้วก็เลี้ยงต้นนะให้รากมันห้อยลงมานะฮะสุดแท้แต่จินตนาการของแต่ละคนนั่นก็เป็นรูปแบบที่เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นจะหาต้นไม้ที่อึดทรหดอดทนแล้วก็ สร้างรูปแบบได้หลากหลายเหมือนชวนชมก็มีไม่มากนักนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสนใจลองลงมือปลูกกันเลยแล้วท่านจะพบว่ามีความสุขกับการปลูกชวนชมครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด